สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะคาช่องที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวยานพาหนะจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ไปจนถึงยานพาหนะระบบรางและในวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับอีกหนึ่งโครงการยักษ์ของประเทศไทยที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ รถไฟความเร็วสูงไทยจีน ที่จะเปิดให้บริการในปี 2026 นี้บอกเลยว่านี่คืออนาคตของระบบขนส่งทางรางไทย ที่จะเปลี่ยนชีวิตและเศรษฐกิจของประเทศไปอย่างสิ้นเชิง โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนถือเป็นหนึ่งในโครงการความร่วมมือระดับชาติที่ใหญ่ที่สุดของไทยในรอบหลายสิบปี เกิดจากการร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีน โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการเชื่อมโยงเครือข่ายขนส่งของประเทศไทยให้เข้ากับเส้นทางรถไฟสายใหม่ของจีนที่เรียกว่า Belt and Road Initiative หรือ BRI โดยจะช่วยให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีนสายนี้ เริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครโดยสถานีหลักคือสถานีกลางบางซื่อ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในอาเซียน จากนั้นจะวิ่งผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สระบุรีนครราชสีมาไปจนถึงจังหวัดหนองคาย โดยมีระยะทางรวมทั้งสิ้นประมาณ 608 กิโลเมตร และสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟลาวจีน ที่เมืองเวียงจันทร์ประเทศลาว และต่อไปยังเมืองคุนหมิงของจีนได้ในอนาคต ความเร็วของรถไฟความเร็วสูงไทยจีนอยู่ที่ประมาณ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับระบบรถไฟที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันที่วิ่งด้วยความเร็วเพียงประมาณ 90-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปโคราชที่เคยใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงจะลดลงเหลือเพียงแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น และหากเชื่อมต่อถึงหนองคายได้เต็มรูปแบบก็อาจใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นในการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร สู่ชายแดนไทยลาว ในช่วงปี 2026 นี้โครงการจะเปิดให้บริการระยะที่ 1 ก่อนคือช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมา ซึ่งมีระยะทางประมาณ 250 กิโลเมตร โดยมีสถานีสำคัญเช่นสถานีกลางบางซื่อดอนเมืองอยุธยาสระบุรีปากช่องและนครราชสีมา ซึ่งในช่วงนี้กำลังก่อสร้างอย่างเร่งด่วน โดยใช้เทคโนโลยีและวิศวกรรมจากประเทศจีน พร้อมการควบคุมคุณภาพโดยวิศวกรไทยและจีนร่วมกัน สิ่งที่น่าสนใจคือโครงการนี้ไม่เพียงแต่จะเพิ่มความเร็วในการเดินทางเท่านั้น แต่ยังจะช่วยลดปริมาณรถยนต์บนถนน ลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงลดมลพิษ และยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในเมืองรอง เช่นปากช่องหรืออยุธยาให้มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากขึ้น รวมถึงช่วยให้เกิดการลงทุนของภาคเอกชนในพื้นที่ใกล้สถานีรถไฟอีกด้วย นอกจากนี้รถไฟความเร็วสูงไทยจีนยังถือเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ที่จะเชื่อมระหว่างกรุงเทพมหานคร ระยองชลบุรี และฉะเชิงเทราเข้าไปยังเส้นทางโคราช และต่อไปยังประเทศลาว ซึ่งจะส่งผลต่อการขนส่งสินค้าได้รวดเร็วมากขึ้น ลดต้นทุนโลจิสติกส์และทำให้สินค้าของไทยแข่งขันในตลาดโลกได้มากขึ้น รถไฟความเร็วสูงสายนี้มีรูปแบบขบวนรถที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยี CRH China Railway High Speed แบบเดียวกับที่ใช้งานในประเทศจีน ซึ่งมีความปลอดภัยสูงเสถียรภาพดีและให้ความสะดวกสบายกับผู้โดยสาร ทั้งที่นั่งปรับเอนระบบแอร์ระบบหน้าจอส่วนตัวระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเช่นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi จุดชาร์จไฟและห้องน้ำสะอาดในทุกโบกี้ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนมีความสำคัญมากก็คือ การถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีนสู่ไทย ซึ่งหมายความว่าในอนาคตวิศวกรไทยจะสามารถพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงของตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศมากนัก เป็นการสร้างฐานความรู้และเสริมศักยภาพของบุคลากรไทยในอุตสาหกรรมระบบราง การลงทุนในโครงการนี้มีมูลค่าสูงถึงกว่า 4 แสนล้านบาท ซึ่งแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการก่อสร้าง ค่าจัดซื้อรถไฟค่าจัดการระบบอาณัติสัญญาณและการฝึกอบรมบุคลากร โดยคาดว่าเมื่อเปิดให้บริการแล้ว จะมีผู้โดยสารใช้งานวันละหลายหมื่นคน และสามารถคืนทุนได้ภายใน 10-15 ปีจากการให้บริการและการพัฒนาเชิงพาณิชย์บริเวณรอบสถานี แน่นอนว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงนี้ไม่ได้ไร้เสียงวิจารณ์ หลายฝ่ายยังมีความกังวลเรื่องความคุ้มค่า การเวนคืนที่ดินและการประสานงานระหว่างหน่วยงานไทยกับจีน แต่รัฐบาลไทยยืนยันว่าจะเดินหน้าโครงการด้วยความโปร่งใส พร้อมให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก สำหรับอนาคตหลังจากเสร็จสิ้นระยะที่ 1 ไปแล้วระยะที่ 2 ซึ่งคือเส้นทางจากนครราชสีมาไปยังหนองคาย จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงปี 2027 โดยจะใช้เวลาอีกประมาณ 5 ปีในการก่อสร้างและเตรียมความพร้อม และเมื่อเสร็จสมบูรณ์จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางของระบบรถไฟความเร็วสูงในภูมิภาคอาเซียนที่สามารถเชื่อมต่อไปยังจีน ลาวเวียดนามกัมพูชาและมาเลเซียได้ ภาพในอนาคตของประเทศไทยหลังจากมีรถไฟความเร็วสูงนั้นชัดเจนมาก ทั้งการเชื่อมเมืองหลักกับเมืองรอง การกระจายความเจริญและการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเข้ามาในประเทศ หากมีการบริหารจัดการที่ดีและยั่งยืน ระบบรถไฟความเร็วสูงจะไม่ใช่แค่เรื่องของการเดินทางเท่านั้น แต่จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ปี 2026 ที่กำลังจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้สำหรับใครที่กำลังรอคอยหรือต้องการเห็นอนาคตของการเดินทางในประเทศไทย อย่าลืมติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง เพราะนี่คือหนึ่งในโครงการที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของระบบขนส่งไทยไปตลอดกาล ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเดอะคาของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวยานพาหนะสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ